พร้อมเมื่อไหร่บอกเลยครับ แมวเซาไอเสือเพชรเกษม ไอเสือเพชรเกษมมึงพร้อมเมื่อไหร่มึงบอกเลย ต่อยกับมึงเนี่ย กูต่อยให้เลย แต่แพ้ขอเตะหน้าสับไพ่แพ้เตะหน้าแค่นั้นเอง ถ้าไม่กล้าอย่าก็เลิกให้เมียเสลดเลิกให้เมียพิมพ์เฮี้ยส้นตีนส้นตีนไป นะ ดังไหมวะครับลูกเอก ได้เดี๋ยวผมเบาก่อน กูต้องกระซิบแล้วแหละกูโดนว่าแล้ว เมื่อกี้อาการกูออก มันขึ้น ถามคนข้างหลังหน่อยพี่เมื่อยไหมเมื่อยป่ะ เฉยเฉย <laughs> ประจักษ์ฟาร์มไข่สระบุรีดูไหนคนนี้ทุกวัน เอาจริงกูไม่ได้สอนมึงนะเว้ย กูพูดในฐานะที่ว่ากูกับมึงเนี่ยเคยเรียกกันเป็นพี่เป็นน้องนะ มึงไม่สมควรยุ่งตั้งแต่แรก นะเพราะว่าไอ้บึกมันก็น้องมึง ไอ้บึกมันน้องมึงป่ะมันน้องมึงใช่ กูก็รู้ไอ้อีทมันก็มีบุญคุณกับมึง ถูกป่ะ มีป่ะไอ้อีทมี แล้วคนที่เขาเคยอย่างกูอะ อย่างกูไม่เอาอย่าไปตามว่าบุญคุณอะแต่ว่า อย่างกูก็เคยช่วยเหลือมึงมา มึงไม่สมควรมาพูดอะไรถึงกู และแม่งไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องของมึง และ acting มึงมันเยอะมาตบโต๊ะมาเหี้ยอะไรไอ้เสือ มึงขู่ได้แค่พวกเด็กป.5 เหี้ย